อัปเดตสถานการณ์ในฮ่องกงกันบ้างดีกว่านะคะพี่ปอ
ครับ ได้เลยจ้ะ
คือตอนนี้นะคะก็มีนักแสดงนะคะรวมถึงนักร้องเนี่ยที่ถูกจับกุมตัวไปจากเหตุการณ์การประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่เต็มที่สมบูรณ์ของทางฮ่องกงค่ะ
โอ้ อืม
Kong police have arrested pro-democracy demonstrators and student activists
การประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะ คะยังคงไม่จบลงง่ายๆค่ะแม้ผู้ชุมนุมเนี่ยจะมีการแยกย้ายกันไปแล้ว
who refused to leave encampments on the doorstep of government headquarters,
ก็ตามค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะจิมมี่ไหลค่ะนักธุรกิจชื่อดังที่ถือเป็นเจ้าพ่อสื่อในฮ่องกงก็ได้ถูกจับไปในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
thus bringing to an end a civil disobedience campaign that lasted an unprecedented 73 days. As the police carried demonstrators to waiting vehicles,
โดยก่อนหน้านี้จิมมี่ไหลที่ร่วมปักหลักประท้วง กับประชาชนมาอย่างยาวนานได้ประกาศเอา
protesters remained defiant.
ไว้แล้วว่าพร้อมที่จะถูก
They vowed further action so as long as democracy and full universal suffrage
ตำรวจจับกุมทุกเมื่อ ซึ่งนอกจากจิมมี่ไหลแล้วนะคะก็ยังมีนัก ร้องสาวชาวฮ่องกงเดนิสโฮหรือว่าเหอหยวนซือนะคะก็ถูก
is denied to the citizens of this.
我哋頭幾日都係即係有，因為我哋好多文化界有好多唔同artist 啊、學者啊，
ตำรวจจับกุมด้วยค่ะ เหอหยวนซือนะคะ แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าเธอต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงท่ามกลางการเรียกร้องของประชาชนชาวฮ่องกงที่นับวันจะยิ่งมีการตั้งแคมป์ต่อต้านภาครัฐที่ส่งตำรวจเข้ามาจับกุมประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
咁我哋都喺度諗啊，係咪即係既然叫得做文化界，咁係咪我哋要去即係provide 一啲inspiration 俾呢度嘅年青人咧？我哋係咪要做啲workshop 咧？
โดยก่อนหน้านี้ค่ะเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอยืนอยู่ข้างเดียวกันกับประชาชนที่ใฝ่หาประชาธิปไตยแม้ว่าเป้าหมายนี้จะเกิดขึ้นได้จริง
或者即係咪要做一啲咩嘅artwork 咧？咁樣，咁當我哋諗緊之際咧，隔一日我哋嚟到呢度嘅時候，
ได้ยากขนาดไหนก็ตามค่ะ
發現其實我哋諗到嘅所有嘢，佢哋已經做緊。
นอกจากนี้การประท้วงของเยาวชนและนักศึกษาก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เธอกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อความถูกต้องรวมถึงเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกด้วย
因為佢哋冇呢啲束縛，佢哋冇呢一啲包袱，佢哋冇呢一啲
การประท้วงของชาวฮ่องกงเกิดขึ้นเนื่องจากประชาชนไม่พอใจที่ทางการจีนจำกัดสิทธิ์ในการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนและจัดการการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรม
過去嘅經歷去框住自己，佢可以俾自己嘅創意，即係完全可以自由地發揮嘅時候。
Further action so as long as democracy and full universal suffrage
ขึ้นมา ซึ่งการจับกุมผู้ประท้วง ครั้งนี้นอกจากจิมมี่หลายและเหอหยวนซือแล้วนะคะก็
is denied to the citizens of this modern Asian city.
ยังมีนักการเมือง ชื่อดังอีกหลายคนที่ถูกจับกุมตัว
Among those arrested were Next Media Chairman Jimmy Lai,
ไปไม่ว่าจะเป็นมาร์ ตินลีออเดร ยูหัวหน้าพรรคซีวิกนะคะและก็เอมิลี่เหลาประธานพรรคเดโมแครติกพาร์ตี้ด้วย
the owner of Next Media Animation and Tomo News. Well, I've been sitting here in violation of the law for 70 odd days.
ค่ะ ก็นะเอาจริงทางการเขานะคะ